รัฐจะพาเดินไปตัดผักบุ้งนะคะ วันนี้ อันนี้มันแก้วของรัฐนะคะ รัฐปลูกมันแก้วไว้นะคะ แล้วก็จะพาเดินไปตัดผักบุ้งค่ะ วันนี้จะผัดผักบุ้งไฟแดงนะ นี่ก็เป็นพวก เนี่ยค่ะ ตัดผักบุ้งนะคะ ยอดอันนี้ของรัฐกำลังงามค่ะ ดูค่ะ โหระพานะคะ รัฐจะเด็ดยอดเขา เขาจะได้แตกนะคะ รัฐจะเด็ดยอดเขาค่ะ เขาจะได้แตก แดดกำลังออกนะคะ ใช้กรรไกรตัดเลยเนาะ นะคะ ตัดเลย เขาจะได้แตกยอดขึ้นมาใหม่ โหระพากำลังงามค่ะ หอมหอม นี่ค่ะ แล้วเอา กระถางมาด้วย แล้วก็อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะ นี่เป็นถั่วพุ่มกำลังสวย รัดก้าไว้หลายต้นอยู่นะคะ เขารอดแค่3ต้นค่ะ นะคะ ยอดเขาหักเลยค่ะ ใบหักเลย ลมแรงใบหักเลย อันนี้ก็เป็นโหระพาค่ะ นี่ก็เป็นโหระพาเหมือนกันนะคะ ดูสิคะเขาออกดอกแล้ว เดี๋ยวรัฐจะเด็ดเขา ออกดอกแล้วค่ะ เด็ดเลยค่ะ เขาจะได้ ออกใหม่นะคะ ถ้าเราไม่เด็ดเขาจะแก่นะคะ พวกโหระพาทั้งหลายนะ เด็ดยอดให้เขา แตกเป็นพุ่มนะคะ ใหญ่ๆเลย เด็ดยอดเขาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เด็ดเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็เป็นถั่วพุ่ม ได้ทานอยู่นะคะ ถั่วพุ่ม มะเขือกำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะ มะเขือกำลังออกดอก นี่ค่ะ แว่นตาลัดล่วง นี่ค่ะ ออกดอกเต็มเลย เห็นไหมคะน่ะ ออกดอกเต็มเลยนะคะ อันนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มะเขือของรัฐ ออกดอกเต็มเลยค่ะ กำลังออกดอกนะคะ ลมแรงแรงค่ะวันนี้ วันนี้รัฐจะพามาตัดผักบุ้งค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ ดูเซลารี่ของรัฐค่ะ ดูต้นเซลารี่ของรัฐ รัฐปลูกจากกอที่ทานแล้วนะคะ จากกอที่เราตัดทานแล้วนะคะ นี่ค่ะเซลารี่ กอใหญ่ๆ ทั้งหมดมี4กระถางนะคะ เซลารี่ พริกของรัฐกำลังงามนะคะ พริกนะคะ พริกกำลังงาม นะคะเขาได้ปุ๋ยนะคะ จากที่เขาเป็นแกนๆนะคะ สวยแล้ว กำลังงามนะคะ กำลังงามค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ เยอรมัน เนี่ยค่ะ ต้นเซลารี่ ต้นใหญ่ใหญ่ค่ะ เอาไปลวกนะคะ เอาไปทำ สลัดนะคะ เอาไปทำยำนะคะ ปลูกไว้ทั้งหมด4กระถาง อันนี้เป็นผักบุ้งรัดปลูกด้วยกันกับ มะเขือนะคะ เดี๋ยวรัดจะมาตัด ผักบุ้ง อันนี้ปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกไว้กับต้นพริกนะคะ เดี๋ยวรัดจะตัดรอบแรก เนี่ยค่ะสวยๆค่ะ ดูผักบุ้งของรัด กอนี้ก็สวย กอนี้ก็ต้นใหญ่เลยค่ะ เรามาตัดกันเลยค่ะ รัดจับกล้องมือเดียว รัดหาที่ตั้งกล้องก่อน จับกล้องมือเดียวแล้วก็จะตัดผักบุ้งไม่ถนัดนะ ลมแรงแรงค่ะวันนี้ อยากจะมาทำคลิปข้างนอกแต่คงจะทำไม่ได้เพราะลมแรง นะคะดูกอผักบุ้งของรัฐ ดูค่ะ กอใหญ่ๆ ปลูกลงในกระถางดำนะคะ นะคะ แล้วจะจับกอเข้าไว้ ตัดไปหมดเลยนะคะวันนี้ ตัดไปให้หมดเลย เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนค่ะ มาตัดผักบุ้ง เดี๋ยวรัฐจะมาตัดผักบุ้งนะคะ เห็นไม่ชัดนะคะ จับกล้องมือเดียวนะคะ ก็จะส่ายหน่อย เดี๋ยวรัฐจะตัดจะจับไว้อย่างนี้ จะจับกอเขาไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ตัดเนาะ จับกอไว้อย่างนี้แล้วก็ตัด เนี่ยค่ะ กอใหญ่ใหญ่ค่ะ แล้วก็นี่ก็กอใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ ดู ผักบุ้งของรัฐนะคะ นี่ด้วย ดูค่ะ ดูกอของเขา อ่อนๆเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวรัฐขอตัดก่อนนะคะ รัฐตัดมือเดียวมันไม่ถนัดนะคะ รัฐก็จะขอตัดผักบุ้งก่อน ถ่ายพริกให้ดูค่ะ พริกกำลังงามนะคะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่โตนะคะ พริกนะคะ นะคะกำลังงาม รัฐใส่ปุ๋ยให้เขาไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ ดูต้นก็อวบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เซลารี่ก็งามนะคะ เซลารี่ นะคะดู อวบๆอ่อนๆนะคะ เซลารี่ เดี๋ยวรัดขอตัดผักบุ้งก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไปผัดให้ดูนะคะโอเคค่ะขอตัด โอเคค่ะ รัดจะตัดผักบุ้งแล้วค่ะ รัดเปิดกอให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่ต้น อวบๆอ่อนๆนะคะ ผักบุ้งนะคะปลูกในกระถางนะคะก็ได้ทานอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อ่อนๆนะคะ นี่ก็กอใหญ่นะ อีกหนึ่งกระถางนะคะเนี่ย หนึ่งกระถางแล้วก็สี่กระถางนะคะทั้งหมด รัดปลูกผสมกับต้นมะเขือนะคะรัดจะตัดออกแล้วรัดก็จะย้ายกระถางให้เขาด้วยนะคะ โอเคค่ะรัดขอตัดก่อนนะคะ รัดก็จะตัดไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ รัดจะ ตัดให้ดูกอหนึ่งก่อนนะคะ ตัดสูงๆนิดนึง ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะ ตัดไปแล้วนะคะแล้วก็ต้นพริก รัดปลูกผสมกันกับต้นพริกนะคะ เสร็จแล้วตัดไปแล้วนะคะเดี๋ยววันหลังรัดจะมาถอนเขาไปปลูกกระถางอื่นนะคะพริกเขาจะได้งามนะคะ นะคะพริก ผักบุ้งปลูกกระถางเดียวกันกับ ต้นพริก อันนี้ก็อีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้ปลูกผสมกันกับต้นมะเขือนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะตัดออกนะคะแล้วก็จะถอนออกแล้วก็ จะให้มะเขือเขาโตนะคะเนี่ยค่ะมะเขือเขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เริ่มออกดอกแล้วแล้วก็เราก็จะตัดผักบุ้งออก แล้วก็นี้ก็กระถางหนึ่งอีกนะคะเดี๋ยวเราก็จะตัด ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะรัดขอตัดก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่รัดตัดผักบุ้งนะคะ ออกแล้วนะคะแล้วก็ ต้นมะเขือนะคะ รัดปลูกผสมกันกับต้นมะเขือ เสร็จแล้วรัดก็จะมาถอนเขาออกนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาถอนต้นผักบุ้งออกไปปลูกในกระถางใหม่นะคะ แล้วก็มะเขือเขาก็จะได้โตนะคะ เนี่ยค่ะมะเขือเขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ออกดอกจะติดลูกแล้วนะคะ เราก็จะ ให้เขาอยู่ในกระถางของเขาอันเดียวนะคะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งก็ เป็นผักบุ้งเหมือนกันนะคะอันนี้แล้วก็ปลูกผสมกับต้นพริกนะคะ แล้วก็จะตัดออกให้หมดเลยเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้รัฐก็จะมาถอนปลูกในกระถางใหม่นะคะ นะคะ แล้วตัดอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้ว2กระถางนะคะ แล้วก็ต้นมะเขือนะคะ แล้วก็รัดปลูกผสม นั้นตัดไปแล้ว แล้วก็กระถางนี้ก็ตัดไปแล้วนะคะ เหลือแต่ต้นพริกนะคะ แล้วก็เหลือกระถางนี้แล้วก็จะตัดต่อนะคะ ไม่มีใครจับกล้องให้นะคะ ล้มลมค่ะ แล้วก็จะตัดแบบนี้เลย นะคะ ตัดแบบนี้แหละ ให้เขาหล่นลง นะคะ ก็ตัดไปจนหมดเลยนะคะ นี่ก็ตัดไป แล้วระวังอย่าตัดต้นพริก เนี่ยค่ะ เป็นต้นพริกนะคะ นี่ก็เป็น ต้นผักบุ้ง บุ้งนะคะ กล้องส่ายหน่อยนะคะ แล้วก็จะเหลือต้นพริกไว้นะคะ นี่ค่ะ ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บเอาผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็ร่วงลงแบบนี้ นี่ค่ะ ผักบุ้งของเรา ขอเก็บผักบุ้งก่อนนะคะ แล้วตักร่วงลงเต็มดินเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ต้นพริกนะคะ แล้วก็นั้นก็เหลือแต่ต้นพริก นี่ก็เหลือแต่ต้นพริก แล้วก็นี่ก็เหลือต้นมะเขือนะคะ เนี่ยค่ะ ได้เต็มถาดเลยนะคะ เต็มถาดใหญ่ๆเลย นี่มะเขือของเราก็เริ่มออกดอกแล้ว แล้วก็นี่ก็ออกดอกแล้วนะคะ เนี่ย ออกดอกเต็มเลยนะคะ เนี่ย ออกดอกเต็มเลย ดูท่าทางจะดกนะคะมะเขือปีนี้ แล้วก็ นี่ก็เป็นต้นฟักทองนะคะ นี่ค่ะปลูกไว้2ต้น นี่ก็เป็นมะเขือทั้งหมดนะคะ ไปค่ะ ขึ้นบ้านกันค่ะ ได้ผักบุ้งแล้ว เซลารี่ยังไม่ได้ตัดนะคะวันนี้ เซลารี่ยังไม่ตัด กำลังงามค่ะ พริกก็กำลังออกดอกเหมือนกันนะคะ กำลังออกดอกเหมือนกัน โอเคค่ะ ขึ้นบ้านกันค่ะ ให้ชมสวน มะเขืองามๆนะคะ นี่ก็เป็นถั่วพุ่มค่ะ ถั่วพุ่มก็ กำลังงามเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ขึ้นบ้านแล้วค่ะ ได้ผักแล้วนะคะ ขึ้นบ้านกัน เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ก่อน นะคะ ผักที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ เยอะเลยนะคะ เราจะเอาไปผัดผักบุ้ง ไฟแดงนะคะ นะคะ งามเลย โอเคเลยนะคะ โอเคค่ะ ฝั่งนี้เป็นต้นยี่หร่าของรัฐนะคะ สะระแหน่ สะระแหน่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ต้นใหญ่นะคะ นะคะ รัฐจะมาตัด ต้นพวกนี้ออกให้เขา นะคะเป็นพันธุ์ต้นใหญ่ ตัดหญ้า นี่เป็นต้น ตำแยนะคะ นี่ค่ะสะระแหน่ต้นใหญ่ ต้นสูงเลยนะคะ ตัดต้นอันนี้ออกให้เขา อันนี้เป็นต้นตำแยนะคะเนี่ย ถ้าโดนมือเรานะคะ จะแสบไปเป็นวันเลยนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นต้นยี่หร่านะคะเนี่ย ต้นยี่หร่าของรัฐ นี่ต้นอันนี้มันมาขึ้นผสม ต้นอันนี้มาขึ้นผสม ตัดทิ้งไป นี่ค่ะ ต้นยี่หร่า ดูค่ะ ดูต้นสะระแหน่ อันนี้ก็เป็นยี่หร่านะเนี่ย เนี่ยยี่หร่าทั้งหมดเลย ยี่หร่า นี่ก็ยี่หร่านะคะเนี่ยยี่หร่า รัดไม่ได้โอเคค่ะขึ้นบ้านแล้วค่ะ แล้วนะคะ เนี่ยค่ะผักบุ้งที่รัดไปตัดมานะคะ เต็มนี่เลยนะคะดู เยอะมากๆเลยนะคะอ่อนๆนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมาผัดนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ เยอะมากๆเลยตัดรอบแรกนะคะเนี่ย ตัดรอบแรก ปลูกในกระถางพริกนะคะแล้วก็กระถางมะเขือนะคะ แล้วก็พอเขาเริ่มโตเราก็ตัดเขาไปเรื่อยๆนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกันค่ะ เขานะคะ นะคะ เราจะมาล้างนะคะแล้วก็มาผัดกัน เยอะเลยนะคะ ถ้าเราผัดเขาก็ยุบลงเหลือนิดเดียวนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูตอนผัดเลยค่ะ ผักบุ้งอ่อนๆค่ะจากสวนนะคะ แล้วรัดก็จะมาแบ่งครึ่งหนึ่งผัดนะคะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เอาแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้เรายังทานไม่หมดเราก็แช่น้ำไว้แล้วเขาก็จะได้สดนะคะผักบุ้งนะคะแล้วก็ส่วนนี้รัดก็จะผัดนะ ก็จะผัดครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมาผัดผักบุ้งกันเลยค่ะ มาล้างผักบุ้งเตรียมผัดกันนะคะ ผักบุ้งอ่อนๆจากสวนนะคะ โอเคค่ะเรามาเตรียมผัดกันเลยค่ะ มาเตรียมพริกของเรานะคะ ที่เราจะผัดผักบุ้งนะคะ เราก็มาหั่นพริกของเรา หั่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็เตรียมใส่ถ้วยไว้ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาหั่นหอมของเรา ใครชอบกระเทียมก็เอากระเทียมนะคะ แต่ร้านไม่มีกระเทียมนะคะ แล้วก็ใช้เป็นหอมแทน ประมาณนี้นะคะ ใช้หอมหนึ่งหัวเลยนะคะ หยาบๆนะ แล้วก็ ผักบุ้งของเรานะคะ ผักบุ้งของเรารัดก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ รัดหั่นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดประมาณนี้ นี่ค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการผัดกันเลยค่ะ ไฟให้กระทะร้อนก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่น้ำมันหอยของเราลงไปนะคะ น้ำมันหอยที่เรารัดผสมน้ำมันหอยไว้กับน้ำมันแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป น้ำมันหอยผสมน้ำมันนะคะ แล้วรอให้น้ำมันเดือดแล้วเราก็มาผัดกันนะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนค่ะ น้ำมันของเราเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่หอมกับพริกลงไปนะ หอมพริกลงไปนะคะ นี่เราเปิดไฟกลางนะคะ ให้หอมกับพริกของเราก็ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ หอมพริกของเราก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็มาใส่ผักบุ้งของเราลงไปเลยนะคะ ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ ใส่ผักบุ้งของเราลงไป ใช้ฝาปิดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ผักบุ้งของเรา ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูอีกทีหนึ่งค่ะ ผักบุ้งของเราสุกง่ายนะคะ ประมาณนี้ ปรุงรสไว้เลยนะ เราก็จะมาใส่ น้ำมันหอยลงไปอีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงพอค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ เราก็จะมาใส่ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลสัก1ช้อนพอนะ ผักบุ้งของเราก็ ออกมาน่าทานนะคะ เราก็จะมาหยอดน้ำนิดหนึ่งนะคะ หยอดน้ำลงไปนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะผัดผักบุ้งของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ผักบุ้งไฟแดงง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดผักบุ้งของเราปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเท ผักบุ้งของเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ผัดผักบุ้งของเราก็เรียบร้อยนะคะ พร้อมรับทานค่ะ ร้อยค่ะ ผัดผักบุ้งของเรานะคะ จากสวนนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ มาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ได้ทานให้ดูนะคะ ผัดให้ดูค่ะ จากสวนค่ะ นั้นก็เหลือไว้อีกผัดหนึ่งนะคะ แช่น้ำไว้นะคะ ถ้าเราทานไม่ทันนะคะ แช่น้ำไว้เขาก็จะสดเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ